6 เทคนิคการอนุบาลต้นกล้าโกโก้ก่อนลงปลูกควรทำยังไงนะคะ กลุ่มส่งเสริมการปลูกโกโก้ IM1 นะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดช็อกโกแลตนะคะ แนะนำการเลี้ยงต้นกล้าถุงดินไม่เกิน 1-2 เดือนนะคะ ในสภาวะที่อากาศร้อนแล้วก็น้ำน้อยค่ะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ ฝนเสริมให้แบบนี้ค่ะ เวลารับต้นกล้ามาแล้วนะคะ ต้นกล้าของอายุ 1-2 เดือนนะคะ ก็อยากจะให้นะคะทางเกษตรกรนะคะทำร่มเงาให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าต้นกล้ายังไม่แข็งแรงนั่นเองนะคะ หลังจากที่รับต้นกล้าจากห้างหุ้นส่วนช็อกโกแลตกรุ๊ปแล้วนะคะทำยังไงมาชมกันเลยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปลูกโกโก้ IM1 สายพันธุ์แท้จากองค์ความรู้สู่การพัฒนาสายพันธุ์ รองศาสตราจารย์ ดร.สันละอองศรี ติดต่อ 0967747424 และ 0882286242 นะคะ 1นะคะ เมื่อเกษตรกรได้รับต้นกล้าจากห้างหุ้นส่วนช็อกโกแลตแล้วนะคะ ให้เกษตรกรค่ะ เติมดินใส่ถุงต้นกล้านะคะ ที่ได้รับนั่นเอง 2ค่ะ ทำที่วางต้นกล้านะคะ โดยรองพื้นด้วยถุงปุ๋ย หรือว่าถุงพลาสติกนะคะ เพื่อทำอ่างเก็บน้ำนั่นเองค่ะ 3นะคะ นำดินหรือทรายนะคะ มารองพื้นในอ่างดินของเรานะคะ เวลารดน้ำนะคะ จะได้มีน้ำขังให้โกโก้ชุ่มตลอดเวลานั่นเองค่ะ 4นะคะ นำโกโก้วางบนอ่างดินกันน้ำค่ะ 5ค่ะ สำหรับการวางต้นกล้าที่รับมานะคะ สามารถวางเป็นคู่กันก็ได้นะ หรือว่าจะวางเดี่ยวก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถุงต้นกล้าที่เป็นขุยมะพร้าวนะคะ แนะนำว่าวางเดี่ยวเดี๋ยวจะล้มนะคะ แนะนำให้วางเป็นคู่จะดีกว่าค่ะ ข้อ6นะคะ เวลาเกษตรกรรดน้ำนะคะ แนะนำว่าไม่ควรที่จะฉีดนะคะ สายยางเนี่ยตรงไปที่ลำต้นของต้นกล้านะคะ ควรฉีดแบบให้เป็นละอองฝอยเหมือนฝักบัวจะดีกว่านะคะ เกษตรกรควรรอพักต้นกล้านะคะ อย่างน้อยนะคะ 15-30 วันนะคะ ก่อนที่จะลงปลูกในแปลงนั่นเองนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลนะคะ ที่ได้กล่าวมานี้จะเป็นข้อมูลดีๆให้กับเกษตรกรลองไปทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ